อยากจะทราบว่าอานิสงส์ของการเจริญเมตตาแล้วก็คำพูดที่ว่าการเจริญเมตตาเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้บรรลุธรรมได้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็อยากจะให้อธิบายนิดนึงอะครับ
อ่าฮะ ก็จะมีที่พระองค์ตรัสเอาไว้นะเรื่องการเจริญเมตตาแม้ชั่วลัดนิ้วมือเนี่ยก็ได้ผลเหมือนกัน นะ แต่ เราเจริญเมตตาถูกอย่างพระตถาคตตรัสไว้หรือเปล่า อันนี้ทำไว้ให้แล้วใน หนังสือสาธยายธรรมเล่มนี้ สวดมนต์นะหรือสาธยายธรรมบาลีเรียกว่าสัจชายะการสาธยายนะ เป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติ เหมือนกัน นะ นั้นส่วนการแผ่เมตตาเนี่ย นะอานิสงส์ของการแผ่เมตตา โยมไปดูได้ที่หน้า104นะ หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์เทพพยดารักษาไฟก็ดียาพิษก็ดี ศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้น จิตตั้งมั่นได้รวดเร็วสีหน้าผุดผ่องไม่หลงทำกาละ เมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปย่อมบังเกิดในพรหมโลก นะ นี่คืออานิสงส์11ประการของการแผ่เมตตา นั้นการแผ่เมตตาจะมีพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้าง พอสมควร คือพระองค์จะบอกว่าแผ่เมตตาก็คือทำเครื่องปรุงแต่งเหมือนกันมันเป็นการที่จิตปรุงแต่ง โยมต้องเห็นว่าการแผ่เมตตาก็มีการเกิดการดับต้องเอาอริยสัจสี่เข้าไปจับถึงจะหลุดพ้นได้ ไม่งั้นก็หลุดพ้นไม่ได้ นะ ก็ไปเกิดเป็นพรหมโลกเพราะมันคือหนทางเข้าสู่ความเป็นพรหม เมตตามุทิตามุทิตากรุณาอุเบกขาเนี่ยนะ เป็นอย่างนี้เนาะ